พ่อปู ก้มลงสิลูก ดีๆ นั่นแหละ
อืม
โอ้ยมึงเนี่ย ดำคือลืออยู่
อืมอืม
เอฟเอฟ ต้องกับอีอีอีไอ
อืม
โอ้ยตัวเหาโอ้ย
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
อืมไข่
อืม โปะจักโปะอื้อค้อนแขว
อืม ไข่
ออกแกนไข่
อืม นี่ไข่
อือหือโป๊ะทั้งนั้นเลย
โห
อุ้ยเหาไหม
ดำ
เจ็บปะ
เก็บไหมไอ้ต้องก็มีอีบว่ะ
อ๋อ เจ็บ
พี่อีฟไม่เอาเก็บ
ตายแล้วกู
เป็นไข้นะ
โอ้อืมติดยายมันนะสิ วิ่งแรงเลยปู ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ ตัวเล็กตัวน้อยออกหมดเลยนี่หว่าเนี่ย
นี่ไข่ร่วงแล้วเนี่ย
อืม เอาไว้นั่นก่อนเดี๋ยวเอาให้ไอ้นั่นก่อนให้ค่าไอ้นั่นก่อน มันออกยันไข่เลยเนี่ย อืม
อืมออกดีนะ
มันจะเพิ่มเพิ่มขึ้นทันที
ต้องวีดูดูเนาะ
อืม
อืม
โอ้ย
เออโห
ไม่แมนขี่
เดี๋ยวกัน
ขี่หัวขี่
อืม
เพิ่ม เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ว่าจะเข้าไปถามอยู่ว่า